วุ้นเส้นตรากิเลนคู่
ก่อนที่เราจะประกาศผลกันนะคะ เราเนี่ยมีโชว์พิเศษค่ะ จากน้องๆที่ผ่านการประกวด Top Teen เมื่อซีซั่นก่อนนะคะ และตอนนี้เนี่ยน้องๆเขาได้เป็นศิลปินเรียบร้อยแล้วค่ะ
และปัจจุบันเขารวมตัวกันในนามของ 2019
เธอคลืบคลานเข้ามา ไม่ให้รู้ตัวก่อน เธอไต่มาแค่ช้า ไต่เข้ามา ในหัวใจ เธอปล่อยใยบางๆมัดใจทีละเส้น พอสายตามองเห็น ก็มากมายดิ้นไม่ไหว ไม่เตรียมตัวจะรับมือเท่าไร จะโจมตีหมดหัวใจ จะป้องกันจะสายจนเกินไป ใหญ่รักเธอนั้นนะ แมงมุม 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 แมงมุม
It's gonna web my heart. It's so fast, no so fast. I spirit of search, how cash found you. Say yeah, absolutely no. You will never ever let him go. So you show how rapid fire you keep it. Bingo! And no thought ain't no not easy when I'm the human heart black crazy. Please don't me wrong, 'cause I still love you. But no do, 'cause you act like an insect. You take your thought like a tablet. But first all you know happens like this when I see home with my backpack.
เธอปล่อยใยบางๆมัดใจทีละเส้น พอสายตามองเห็น ก็มากมายดิ้นไม่ไหว ไม่เตรียมตัวจะรับมือเท่าไร จะโจมตีหมดหัวใจ จะป้ กันจะสายจนเกินไป ไงรักเธอนั้นนะ แมงมุม แมงมุม แมงมุมที่ยุ่งหัวใจ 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 แมงมุม แมงมุม แมงมุมที่ยุ่งหัวใจ
ขอต้อนรับกลับมาอีกครั้งบนเวทีแห่งนี้นะครับกับ5สาวของเราให้แนะนำตัวเองกันก่อนอีกครั้งหนึ่งเผื่อเพื่อนๆที่ชมรายการแฟนๆรายการจำไม่ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อชาลีค่ะอายุ12 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟรมค่ะ อายุ15ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญเอิญค่ะ อายุ14 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อราเชลค่ะอายุ22 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจัสมินค่ะ อายุ15 ปีค่ะ
หายหน้าหายตากันไปพักหนึ่งเลยนะครับนี่เป็นซิงเกิลใหม่อีกอันหนึ่งแล้วนะครับกับเพลงนะครับซึ่งนำมาร้องใหม่ทำใหม่นะครับแมงมุม
ค่ะ
อ๋อ
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ เข้าใจอันนี้พี่ชอบ แล้วอยากฝากอะไรกับ 2019 ที่ให้แฟนๆที่ชมอยู่ในรายการ
สามารถติดตามพวกเรานะคะ 2090s นะคะ ได้ที่ facebook.com/ementertainmentthailand ค่ะ แล้วก็ YouTube Channel EM Entertainment TH ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม MV ของพวกเราที่กำลังจะออกมานะคะ เพลงแมงมุมค่ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเธอด้วยนะครับและพวกเธอคือ 2019
เพราะผิวแห้งกร้าน